ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้นะครับ เราก็จะมี solution แก้ปัญหาสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่มีความชื่นชอบในการเลี้ยงปลานะครับแล้วก็มีปัญหาว่า เวลาไฟฟ้าดับเนี่ย ออกซิเจนนะมันไม่ทำงานนะครับวิธีแก้ไขมันก็จะมีหลากหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อเครื่องสำรองไฟมาติดตั้งเอาไว้นะครับแต่ เรามาใช้อีกวิธีหนึ่งผมมองว่า ปัจจุบันเมื่อสมาร์ทโฟนมันเติบโตขึ้นนะครับ เจ้า power bank ตัวนี้มันก็เติบโตขึ้นตามเป็นเงาตามตัวเลยนะครับเพราะว่า เราต้องใช้งานสมาร์ทโฟนอยู่ตลอดเวลาต้องออนไลน์นะครับทีนี้แบตเตอรี่มันก็จะหมดไวนะครับเขาก็จึงพัฒนา power bank ตัวนี้ซึ่งมีหลากหลายแล้วก็กระแสไฟฟ้าเยอะมากเพียงพอที่จะ หล่อเลี้ยงเผลอๆมากกว่าพวก ยู พี เอส อีกนะครับแต่ว่าเราก็ออกแบบให้มันเหมาะสมเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันกินไฟฟ้าไม่เยอะ นะครับ ผมก็เลย ไปหาตัวปั๊มมอเตอร์ปั๊มนะครับ ดี ซี ปั๊ม นะครับที่ใช้ไฟ ไม่เกิน ที่ใช้ไฟ ประมาณสามโวลต์ถึงหกโวลต์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จ่ายไฟด้วย power bank นะครับก็มาปัดกีสาย ยู เอส บี เข้าไปอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อันนั้นเราก็ใช้หัวทรายนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นอะไรที่เทคโนโลยีซ้ำซ้อนนะครับแต่ว่ามาแชร์เป็นไอเดียว่า มันมีวิธีแก้ปัญหาอะไรต่างๆที่เรา เจอนะครับอ่านะครับ ซึ่ง power bank ตัวนี้ มันเหมาะกับว่าในอนาคตผมมองว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆเนี่ยครับเราสามารถดีไซน์ให้ใช้กับ power bank ให้ได้แล้วมันก็จะมีพลังงานสำรองหรือว่ามีพลังงานที่เราเอาไปใช้งานได้ง่ายนะครับชาร์จมีลำวงจรชาร์จอะไรให้ในตัวเราไม่ต้องไปยุ่งยากกันนะครับเสียบ ยู เอส บี แล้วก็สายชาร์จสายจ่ายไฟก็ทั่วๆไปนะครับกับมือถือ เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพลังกันว่า ไม่ทราบว่าดูเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะยกไปดู อ่า เห็นไหมครับ โอ้ เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่า น่าจะมองเห็นอยู่นะครับ เหลือเฟือนะ แรงดีนะครับ ถามว่าที่เขามีขายสำเร็จก็มีนะครับทั่วๆไป ที่มันมีแบตในตัวแต่ถามว่าอย่างนั้นเนี่ยแบตมันนะ กระแสมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับมันรองรับแค่แป๊บเดียวอันนี้นะครับ ถ้าเราใช้ power bank ตัวหมื่นสองหมื่นมิลลิแอมนะครับ โหนี่การเดินทางไม่ว่าจะขนย้าย ปลาขนย้ายกุ้ง หรือขนย้ายสัตว์น้ำที่เรารัก อย่างเช่นเราย้ายบ้านหรือว่าเรา จะให้เพื่อนนี่นะครับ สามารถเดินทางแบบเราได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมได้เตรียม ตัวแผงโซลาร์เซลล์ไว้แล้ว นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะ บัดกรีสายอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไป test อันนี้อาจจะต้องไป test ข้างนอกกัน นะครับ ในแบบ โซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็เป็นแผง หกโวลต์สิบวัตต์ นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็รองรับ maximum หกโวลต์ นะครับ ตัวนี้ maximum มันหกโวลต์มันจะไม่ทำให้มอเตอร์ไหม้หรือเสียหายนะครับ หกโวลต์มันในที่นี่กรณีที่แดดจ้า นะครับ มันก็จะเป่า ลมได้แรงตามสูงสุดตามสเปค และเมื่อแดดมันอ่อนมันก็ยังปุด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 นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเลี้ยงปลาหรือว่าเรา มีอ่างเลี้ยงปลาที่มันโดนมีแดดโดนอยู่แล้ว เราใส่ตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปเสียบปลั๊กแช่ไว้ ถูกไหมครับ กลางคืนก็ไม่มีออกซิเจนก็ไม่เป็นไรเพราะบางปลามันก็อยู่ได้ แต่ถ้ามีมันก็ทำให้ปลามัน มีคุณภาพที่ดีนะครับ น้ำที่ดีมันก็สบายตัว นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ